เธอเป็นเหี้ยอะไร
สวัสดีครับฟู
แต่องเวนสวยอะไรให้สัตว์จะบอกข้าพ่อผู้ที่จะตัวเอาตัวเวนอยู่รู้ที่
เว้ยเมียจะเย็นมากเว้ยกันเฮียอะไรหนาวะเสียงฮอตดังโจ๊กเจ้าเจ้านึกว่าตลาดจ่าแล้วหรือตลาดก็ไม่รู้ไอ้เฮีย
แต่ในโน้นมันจะเอาไทยได้ไงวะตัวมันเล็กเดียวเองวะพวกไม่น่าจะเอาได้นะเว้ยเนี่ยอย่าเข้าใกล้นะเด็กๆนะอันตราย
เราว่าเท่ซะด้วยอะทีนี้ก็ เฮียลำบากก็ว้าวุ่นเลย บางทีแบบไปเจอสาวสวยๆเมื่อกี้การอะไรเงี้ยเธอจะเผลอไกลบ้างไหมอะไรเงี้ยเขาก็มีถามเรา
ตัวไหนเต้าไหนเต้าไหนหนาที่ตรง
มกไหนเดาหลักเดาหลักบิดบิดมกไหน
ลำเดียงบงเดียงบงเต้าไหนเต้าไหนเต้าไหนหนาที่ตู้
เนาดากดิดดิด
หลากดำ
โน
นำโบเต้าไหนเนาหลากมิดมิด
เป็นเหี้ยอะไร
กิริยาวาจามาสมนิน
คะแนนของผมไม่เจอทั้งใจ
ตอนที่ที่ก่อนพูดเชลกันเอาไหม
ใจผมวันไหวเหลือเกินแก้วตา
มันจะปูหาท่อมึงเหรอ มึงลอยอากาศได้มึงนึกว่ามึงเท่ได้ไงวะไอ้คุยมึง ไอ้ไม่มีปัญญาไอ้คุยมึงกูเล่นซ่องปลาดวนนะก็เจอทำมึงไอ้ปูพ่อมึงตายพ่อมึงตายปูหักพ่อมึงเหรอพ่อมึง
หน้าเฮียอะไรสัตว์ ถ่ายทิศที่กล้องลงสู่หัวบางกดบางไถ่มันที่ต้นแขนนี้ดอกดูไว้ที่นะคะว่าทรงหน้ามันบานเหมือนกลางล่มเนินลงห้อยเหมือนไข่ปูดที่ตรงปูดเหมือนทานตกมันป่านแล้วฟ้าเหมือนองค์ขี้หมาตรงหัวตามมีรอยหัวสติวและพูดจนคิ้ว <laughs> เยี่ยมเหมือนยิวว่าวแซด
หาฟู